กรมการค้าภายในและภาคเอกชน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์บริโภคข้าวไทย ณ สามย่านมิตรทาวน์กรุงเทพมหานคร ตามนโยบาย นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เพื่อผลักดันให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้เห็นถึงความสำคัญของข้าวไทย มีความรู้ความเข้าใจ และรู้จักข้าวไทยมากขึ้น ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อน ในการกระจายและกระตุ้นให้มีการบริโภคข้าวมากขึ้น เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวนา โดยข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของไทย ใน 1 ปีข้าวสามารถทำรายได้ให้กับประเทศไทยไม่น้อยกว่า 100,000 ล้านบาท รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปชมภาพบรรยากาศและฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับทางกรมการค้าภายในนะครับกระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมกับสมาคมข้าวถุงไทยนะครับได้จัดกิจกรรมนะครับรณรงค์บริโภคข้าวนะครับ สืบเนื่องจากนะครับในปีที่ผ่านมานี้นะครับ ยอดการบริโภคข้าวในประเทศนะครับของเราลดลงค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับจากเดิมนะครับที่เราเคยบริโภคกันเมื่อสัก 5 ปีที่แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ 100 กิโลกรัมต่อคนต่อปีนะครับตอนนี้ลดลงมาเหลือประมาณ 75 กิโลกรัมต่อคนต่อปีแล้วโดยเฉพาะในเมืองหลวงเองก็ยอดการบริโภคข้าวนั้นก็ลดลงมาเหลือประมาณ 50 กิโลกรัมต่อคนต่อปีอันนี้ก็คือเป็นความเป็นห่วงของทางสมาคมผู้ประกอบการค้าข้าวถุงแล้วก็กรมการค้าภายในรวมทั้งตลอดจน เกษตรกรเองนะครับก็มีความเป็นห่วงนะครับว่าในช่วงนี้นะครับน้องๆหนูๆนะครับ โดยเฉพาะเยาวชนนะครับก็ บริโภคข้าวลดลงนะครับแล้วก็ให้ความสนใจกับคาร์โบไฮเดรตประเภทอื่นมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็อยากจะ รณรงค์นะครับให้ข้าวยังคงเป็นเมนูหลักยังเป็นอาหารจานหลักของแต่ละครัวแต่ละบ้านนะครับก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับข้าวก็ยังเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของไทยนะครับแล้วก็ปีหนึ่งนะครับทำรายได้ให้กับประเทศชาตินะไม่น้อยกว่า1,100,000 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็อยากจะจัดกิจกรรมตรงนี้แล้วก็โดยจะให้น้องๆหนูๆนะครับโดยเฉพาะน้องๆในกลุ่มเยาวชนนะครับเป็นแกนหลักสำคัญนะครับที่จะกระจายแล้วก็กระตุ้นนะครับการบริโภคไปยังกลุ่มเพื่อนนะครับแล้วก็โรงเรียนข้างเคียงด้วยนะครับตรงนี้ก็เราก็จะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ร่วมกันนะครับทั้งภาคเอกชนแล้วก็ทางภาครัฐนะครับโดยนโยบายของพระท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์เองนะครับท่านก็มีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับถึงปริมาณข้าวที่เราบริโภคกันลดลงเยอะมากๆนะครับก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะน้องๆหนูๆหันมาบริโภคข้าวให้มากยิ่งขึ้นนะครับอย่างน้อยนะครับข้าวทุกเม็ดที่เราบริโภคก็เป็นการให้กำลังใจกับพี่น้องชาวนานะครับก็ถือว่ากิจกรรมนี้เราก็จะมีการจัดกิจกรรมต่อเนื่องไปนะครับเพื่อกระตุ้นรณรงค์นะครับแล้วก็จะเชิญน้องๆนะครับจากโรงเรียนต่างๆนะครับมาร่วมจัดกิจกรรมแล้วก็รณรงค์นะครับแล้วก็ให้เห็นถึงประโยชน์แล้วก็คุณประโยชน์ของการบริโภคข้าวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับข้าวเรามีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชนิดนะครับไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับ ข้าวก็มีพันธุ์ที่ให้น้ำตาลน้อยนะครับให้พลังงานน้อยนะครับแต่ว่าก็อิ่มท้องเหมือนกันนะครับทานได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ข้าวยังเป็นทานเป็นยาด้วยนะครับยังมีคุณค่าทางอาหารโปรตีนวิตามินนะครับหลากหลายนะครับที่เราเลือกสรรหาได้นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกิจกรรมตรงนี้นะครับจะเป็นการรณรงค์กระตุ้นให้กับ น้องๆหนูๆแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับได้รับทราบว่าข้าวนั้นนะครับนอกเหนือจากเราจะซื้อมาแล้วก็เปิดถุงหุงเลยไม่จำเป็นนะครับเราอาจจะหาสไตล์หา signature ของบ้านเราครัวเราได้นะครับว่าเราอาจจะเอาข้าวเหนียวข้าวเจ้าผสมกับข้าวเหนียวนะครับเพื่อให้ได้รสชาติได้รสสัมผัสที่แตกต่างหรือเอาจากผสมกับข้าวหอมนิลข้าวสีข้าวกล้องนะครับเพื่อให้ได้ signature หรือรสชาติที่แต่ละครัวแต่ละบ้านนะครับโปรดปรานได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ทางกรมการค้าภายในได้ร่วมกับทางสมาคมข้าวถุงไทยแล้วก็ ตัวแทนเกษตรกรชาวนานะครับที่มีความเป็นห่วงเป็นใยถึงสถานการณ์การบริโภคข้าวที่ลดลงอย่างต่อเนื่องครับขอบคุณครับครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการ kick off นะครับแล้วก็กิจกรรมตรงนี้นะครับเราก็จะมีการจัด อย่างต่อเนื่องนะครับเราก็จะรณรงค์นะครับซึ่งปีที่แล้วเราก็มีการรณรงค์นะครับแต่ปีนี้เราเน้นรูปแบบนะครับและอยากเปลี่ยนรูปแบบอยากจะให้พี่น้องประชาชนหันมาหา signature ของตัวเองให้มากขึ้นนะครับแต่ละครัวมี signature มีข้าว หุงแบบของตัวเองนะครับก็จะได้รสชาติที่แตกต่างแล้วก็จะมีความเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นการค้นหาความต้องการรับประทานข้าวของบ้านเราด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันทุกภาคส่วนนะครับทั้งภาคเอกชนเกษตรกรแล้วก็ภาครัฐนะครับแล้วก็ส่วนสำคัญอย่างยิ่งก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะ บริโภคข้าวให้มากยิ่งขึ้นนะครับครับก็มีการจัดกิจกรรมนะครับทั้งในโรงเรียนแล้วก็ตามห้างสินค้านะครับชั้นนำนะครับแล้วก็เพื่อที่จะกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ทราบว่าหรือมาลองดูนะครับว่าข้าวที่หุงแต่ละแบบแต่ละชนิดเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับข้าวแบบปกติเลยกับข้าวที่เรามาผสมแล้วก็เฟ้นหาความนุ่มความเหนียวความหอมนะครับแต่ในแต่ละแบบแต่ละอย่างแต่ละการผสมก็มีความแตกต่างกันก็อยากจะจัดกิจกรรมตรงนี้นะครับหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับทั้งในโรงเรียนแล้วก็ในสถานประกอบการในห้างสรรพสินค้าที่ประชาชน จะได้มีโอกาสเข้าถึงนะกิจกรรมเราด้วยนะครับ
ครับก็ในนามนะครับขออนุญาตว่าเป็นสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยนะครับวันนี้ก็จริงๆต้องขอขอบคุณนะครับทางกรมการค้าภายในนะครับที่เล็งเห็นนะครับถึงความสำคัญนะครับของข้าวภายในประเทศนะครับซึ่งอย่างที่ได้เรียนไว้นะครับทางสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยเนี่ยก็เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมมาโดยตลอดจริงๆก็จัดร่วมกับกรมการค้าภายในมาโดยตลอดนะครับแต่ในปีนี้เนี่ยก็เป็นดำริของท่านอธิบดีนะครับว่าเราอยากจะต้อง พัฒนาคนรุ่นใหม่นะครับให้กลับมารับประทานข้าวเป็นหลัก แล้วก็สร้างความเข้าใจถูกนะครับเนื่องจากมีความเข้าใจผิดกันมาเนิ่นนานนะครับว่ารับประทานข้าวแล้วเนี่ย มันเกิดการอ้วนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับผมต้องเรียนว่าการรับประทานข้าวเนี่ยให้เหมาะสมกับช่วงวัยของแต่ละคนนะครับความเหมาะสมของกิจกรรมหน้าที่การงานนะครับหรือว่าแม้แต่วัยนักเรียนต่างๆเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะมีการบริโภคข้าวตามความเหมาะสมก็จะทำให้เกิดสุขภาพที่ดีนะครับอย่างคนให้พลังงานนะครับก็ต้องรับประทานข้าวขาวที่เยอะหน่อยนะครับที่เป็นนักกีฬานะครับคนที่มีสไตล์ที่ ต้องการสุขภาพนะครับก็ไปทานข้าวสีนะครับต่างๆและนี่วันนี้ท่านอธิบดียิ่งบอกว่าเอ้ยเราต้องมีข้าวสไตล์ของตัวเองนะครับข้าวเราเองเนี่ยเราจะเกิดความภาคภูมิใจนะครับเพราะฉะนั้นทางสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยเนี่ย คิดว่าเราคงจะขอความร่วมมือนะครับจาก สมาชิกนะครับแล้วก็กรรมการก็เผอิญว่าทางด้านของเราเองเนี่ย ก็มีศูนย์การค้านะครับข้าวมาบุญครองเนี่ยก็จะมี MBK Center ก็จะให้ความร่วมมือนะครับกับทางด้านกรมการค้าภายในเนี่ยในการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ เราให้สถานที่แล้วก็มีการจัดให้ความรู้นะครับกับทางด้านของเยาวชนนะครับเพื่อให้ก้าวขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้ข้าวไทยเนี่ยผมว่าแข็งแรงขึ้นนะครับถ้าเราไม่รับประทานข้าวไทยเราจะไปรอใครมากินข้าวเรานะครับขอบคุณครับ
ก็ผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ผู้บริโภคนะครับทั้งเด็กรุ่นใหม่นะครับที่ว่า บริโภคกันข้าวกันน้อยลงนะครับอาจจะรับวัฒนธรรมของชาวตะวันตกมานะครับเพราะว่าการบริโภคคาร์โบไฮเดรตทำให้อ้วนนะครับ ชาวตะวันตกไม่ได้ทานข้าวเป็นหลักชาวตะวันตกเนี่ยบริโภค ขนมปังเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวเนี่ยมันกว่าจะซึมซับเข้าสู่ร่างกายมันผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนนะครับประโยชน์ของข้าวเนี่ยมีมากกว่าขนมปังแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ผู้บริโภคประชาชนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่นะครับเล็งเห็นคุณค่าของประโยชน์ของข้าวไทยนะครับส่งเสริมการกินข้าวไทยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราชาวนาปลูกข้าวมาเยอะๆแล้วไม่มีคนบริโภคเนี่ย จะเหนื่อยนะครับชาวนาก็จะเหนื่อยนะครับ ปริมาณข้าวในประเทศจะมากขึ้นไปเดี๋ยวจะกระทบเรื่องราคาอีกใช่ไหมครับท่านครับนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเด็กรุ่นใหม่นะครับอ้วนไม่อ้วนไม่เกี่ยวกับข้าวนะครับ